Squid Game Squid Game เป็นซีรีส์ของ Netflix ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในตอนนี้ ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องรู้จักและเคยดูกันมาแน่นอนค่ะ ซึ่ง Squid Game เนี่ยก็จะยกตัวอย่างในรูปแบบของการละเล่นสมัยเด็กๆ ตัวอย่างเช่น การเล่นหมากเก็บ การดอดตะกร้อ หรืออื่นๆอีกมากมายค่ะ แต่ที่เป็นที่นิยมในตอนนี้ก็จะเป็นเกมแกะน้ำตาล เกมโกโกวา หรือเรียกกันในชื่อไทยว่า A I O U หยุดนั่นเองค่ะ และในตอนนี้การเล่นที่ได้รับกระแสจาก Squid Game มากที่สุดก็คือเกมจับคู่นั่นเองค่ะ ซึ่งในเกมนี้มันก็จะมีเพลงที่เป็นที่นิยมขึ้นมาอีกนั่นแหละทุกคนเคยได้ยินกันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็จะหลอนหูกันอยู่ในช่วงหนึ่งเลยนะคะ มันก็จะเหมือนตอนที่เราไปเข้าค่ายพักแรมกันนั่นแหละค่ะคือการจับคู่แล้วก็กอดกันให้ตามจำนวนที่ขานรับนะคะ ซึ่งเกมนี้จะแตกต่างจากการที่เล่นปกติกันก็คือ ถ้าใครจับคู่ไม่ได้หรือเข้าห้องไปไม่ทัน ก็จะถูกยิงเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ก็มันก็ดูน่ารักแล้วก็ดูเฮฮาดีเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครปั่นป่วนอย่างธานอสนะคะ ซึ่งอยู่ในเรื่องนี้โคตรปั่นป่วนเลยแต่ว่าก็ฮาดีเหมือนกันนะอีนี่เนี่ยอีตัวเนี้ย ซึ่งคอนเทนต์ If Identity V Collab เนี่ยเราเคยทำกับหนังเรื่อง Book of the Life มาแล้วนะคะ ก็อยู่ในชื่อของแม่ละมุยเต้นะ แต่อันเนี้ยคือนึกถึง Squid Game ว่าถ้า Identity V Collab กับ Squid Game ขึ้นมานะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่ง skin แรกที่เราคิดว่าเหมือนกับชุดของ Squid Game มากที่สุด เรานึกถึงคุณหมอสาวเอมิลี่ skin นี้เป็น skin แรกเลยค่ะ น่าจะมีสีที่คล้ายกันนะคะ แล้วก็คิดว่าแบบสวนสนุกทานแสงจันทร์แล้วก็บวกกับ 82 ในโหมดของ Identity V เนี่ยที่มีผู้เล่นถึง 8 คนและมีคนคุม 2 คนด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็น map ที่มีม้าหมุนอะไรแบบนี้ด้วยคิดว่าน่าจะเข้ากันดี เพราะฉะนั้นเราจะพาคุณหมอสาวเอมิลี่ไปลงเป็น Squid Game กันเลยดีกว่า
华丽的红房间，完美的旧唱片，没必要听个遍，了不起的播放键。
เอาละค่ะ สวัสดีนะ ฉันชื่อเอมิลี่ไดเออร์ มีอาชีพปัจจุบันเป็นคุณหมอสาวที่โรงพยาบาล แต่ว่าฉันถูกรับเชิญเข้ามาที่เกมนี้ เพราะว่าฉันต้องการได้รับเงินรางวัล40,000 ล้าน แต่ว่าตอนนี้ฉันคงจะต้องเปลี่ยนเสื้อตามที่เจ้าหน้าที่ของเกมให้ฉันมาก่อน เปลี่ยนเรียบร้อย ดูเหมือนว่าหมายเลขของฉันมันจะเป็นตัวนำโชคอยู่เหมือนกันล่ะนะ ฉันลังเลว่าฉันจะเอาสัตว์เลี้ยงของฉันไปดีไหม แต่ถ้าคุณคุมไม่ว่ากันนะ ดูๆแล้วก็มีผู้เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สงสัยจังเลยว่าภารกิจในวันนี้จะเป็นอะไรกันนะ นี่เลย Pei Lan-Wu ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข UID และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย จริงเหรอ ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ
เกมแรกคือเกมถอดรหัสค่ะ ผู้เล่นจะต้องจับกลุ่ม 3 คน จากนั้นถอดรหัสเครื่องเข้ารหัสให้ครบ 7 เครื่อง และออกจากที่นี่ค่ะ
นี่มันภารกิจอะไรกันเนี่ยอ้าวสวัสดีแม่สาวร่างทรง มาจับกลุ่มกับฉันไหม
เออ ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากคู่กับหมอที่ทำให้คนตายอย่างเธอหรอกนะ
นางนั่นนี่ปากหรืออะไรเอาเป็นว่าฉันได้เป็นของป้องกันตัวมาแล้ว ฉัน โอ้โห ตรงนี้ปั่นไม่ได้อีก จะบ้าตาย ฉันต้องรีบไปจับคู่แล้ว ไม่งั้นฉันจะต้องถูกกำจัดแน่ๆเลย อ้าว ดูเหมือนว่าจะมีสาวชีลีเดอร์อยู่ตรงนี้ งั้นฉันขอจับคู่ด้วยคนนะ อีกคนนึงจะเป็นใครกันล่ะ รีบๆมาเร็วๆเข้า ดูเหมือนผู้คุมจะรีบมาคนที่จัดไม่ได้แล้วตรงของเรานี่ได้3คนแล้วสินะ คนที่จับไม่ได้ดูเหมือนผู้คุมจะเริ่มกำจัดทีละคนแล้วล่ะ พวกเราจะต้องรีบปั่นเครื่องให้ครบ7เครื่อง แล้วก็รีบออกจากที่นี่ซะ อย่าเอามือออกจากเครื่องปั่นไฟสิมันอันตรายนะ เอาเป็นว่าเรารีบปั่นแล้วออกจากที่นี่ดีกว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ปั่นไปปั่นมาจะได้แต้มด้วยสินะ ถ้างั้นตรงนั้นมีที่ซื้อของอยู่อะดูเหมือนว่าจะมีแม่สาวอีกคนหนึ่งขอความช่วยเหลือจากฉัน ฉันก็จะรับสายของเธอแล้วก็รีบทำ quest ต่อซะ ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าฉันจะได้หนีออกจากผู้คุมตรงนี้ มีอีกคนหนึ่งตรงนี้ จับคู่3คนเอาไว้นะ จับกลุ่ม3คนเอาไว้แล้วรีบปั่นออกจากที่นี่ ไม่งั้นพวกเราคงจะต้องโดนผู้คุมกำจัดแน่ๆเลย ไม่นะ เด็กสาวคนนั้นโดนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ น่าสงสารชะมัด ดูเหมือนจะหาคู่ไม่ได้เพราะเป็นเด็กสินะ และยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงด้วยอ่ะโดนไปอีกคนละ อะไรกันล่ะเนี่ยที่นี่ น่ากลัวชะมัดเลยฮะ ก่อนอื่นฉันต้องรับข้าวเช้าจากเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก่อน ฉันยังไม่กินข้าวเช้านะ เอาล่ะจะได้มีแรงวิ่งละนะ เหลือแค่5เครื่องเท่านั้น ทุกคนรีบจับกลุ่มกันเร็ว ไม่งั้นมันจะอันตรายนะ ดูเหมือนจะมี2คนที่กำลังจะถูกกำจัดในอีกไม่ช้า ถ้าพวกเขาหาคู่ไม่ได้ พวกเขาจะต้องตายจริงๆแน่ ไม่นะ แต่ว่าการที่พวกเขาตายมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรสำหรับฉัน เพราะยังไงแล้ว การที่เราจะชนะได้ก็ต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้น เฮ้ย อย่าเอามือออกจากเครื่องแบบนั้นสิแม่สาวคนนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ เธอจะถูกกำจัดก็ได้นะ เฮ้ย อย่าเอามือออกจากเครื่องฉันบอกแล้วยังไงล่ะ ถ้าเอามือออกจากเครื่องแล้วก็แย่แน่ๆเลย เอาเป็นว่าตรงนี้ เจ้าหน้าที่ไม่เห็นสินะ ดูเหมือนจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับตรงคนนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าฉันควรจะไปช่วยเพื่อนสักหน่อย การที่เราเล่นเกมแบบนี้ก็คงต้องพึ่งทีมเวิร์กกันอยู่เหมือนกันแหละนะ ไหนๆก็มีคนวิ่งไปช่วยแล้ว ฉันก็จะวิ่งเข้าไปช่วยอีกคนหนึ่งก็แล้วกันนะ เฮ้ย เด็กสาวคนนั้นน่ะ เอ้ย โอ้โห ผู้คุมถึง2คนเลยเชียวเหรอ มันอะไรกันเนี่ย ยังไงแล้วการที่เราจะชนะผู้เล่นอื่นก็ต้องถูกกำจัดด้วยแหละนะ เอาเป็นว่าฉันจะทำเป็นผู้หวังดีแล้วก็ออกไปจากที่นี่คนเดียวดีไหมนะ ผู้คุม2คนนี่มันจะน่ากลัวไปไหนนะอย่ามาตีฉันแบบนี้สิ ฉันยังไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยนะ ถึงแม้ว่าฉันจะละมือออกจากเครื่องก็เถอะ ตอนนี้เหลือ4เครื่องเท่านั้น ฉันมาช่วยเด็กน้อยก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ผู้คุมน่ะ ใช้ลมแบบนี้ในทางตรงฉันก็เดินเร็วขึ้นนะสิ ยังไงดีล่ะ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะโยนทุกคนช่วยกันดีมากระวังเธอเลือดช็อกด้วยแม่สาว ฉันจะช่วยเธอจากตรงนี้โอเค ถ้าอย่างนั้นก็วิ่งหนีออกไปซะแล้วไปหาคู่เพราะยังไงฉันหาคู่ได้อยู่แล้ว ฉันมาทางไหนของฉันแล้วในมือของฉันมีไม้กายกลตั้งแต่เมื่อไหร่กันแล้วเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าฉันรีบรักษาตัวฉันเองก่อน เพราะว่าไม่นะผู้เล่นคนนั้นกำลังจะถูกกำจัดแล้ว ไม่ได้นะนั่นมันเด็กเชียวนะ นี่เธอจะทำร้ายเด็กได้ลงคออย่างนั้นเหรอ ไม่นะ
ผู้เล่น 003 ถูกกำจัด
บ้านี่หยุดได้แล้ว ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ตาบอดก็มีอีก ใส่หน้ากากไปแล้วมองไม่เห็นละสิ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ ฉันไม่มีธุระอะไรกับพวกแกยังจะตามฉันมาอีกอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเธอต้องการจะกำจัดฉันงั้นสินะ ถ้าคิดจะกำจัดฉันก็มาเลย ฉันไม่ได้กลัวหรอกนะ ตีก็ตีไม่โดน แหม เป็นผู้คุมแบบไรกันนะ อย่าคิดว่าจะเอาชนะฉันได้ ฉันเป็นผู้เล่นที่เคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อน <laughs> ฉันรักษาตัวเสร็จแล้ว ฉันเป็นหมอนะ อย่าคิดว่าจะทำร้ายอะไรฉันได้ อะไรกันล่ะเนี่ย ฉันยังไม่ได้เดินอะไรเลยนะ ก็ยังตีไม่โดนอยู่ดี ผู้คุมนี่น่าจะเป็นพนักงานใหม่หรือเปล่าล่ะเนี่ย ฉันขอโทษที่พูดแบบนั้นแล้วกันนะ ฉันขอตัวก่อน ตรงนี้เนี่ยมันเกมอะไรกัน ดูมันพูดเล่นคนอื่นจะพยายามปั่นไฟอยู่สินะ อย่าลืมจัดกลุ่มกันด้วยแล้วกันล่ะ ผู้คุมไม่สนใจฉันแล้ว ถ้างั้นฉันจะรีบทำตัวให้เนียนแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ผู้คุมพยายามจะกำจัดผู้เล่นคนอื่นๆอยู่ด้วยงั้นสินะ ต่อไปนี่ ฉันไม่รู้เลยว่าถ้าฉันแพ้ออกไปแล้วชะตากรรมของฉันจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าฉันรีบไปหาเสบียงกินก่อนดีกว่า ดูฉันสิ ฉันต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าหน้าที่จนฉันได้เงิน12,000มาแล้วเนี่ย ฉันไม่ต้องเล่นต่อแล้วฉันก็รวยแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าฉันจะรีบไปก่อนแล้วนะ ดูเหมือนว่าผู้คุมจะเคยบอกว่า เงินจะเพิ่มตามที่มีผู้เล่นถูกกำจัดงั้นสินะ ดูเหมือนตอนนี้กำลังมีผู้เล่นถูกกำจัดไปเรื่อยๆ เงินก็เลยเพิ่มขึ้นยังไม่หยุดหย่อนเลยล่ะ เอาเป็นว่างั้นฉันจะซื้อเป็น เอาเป็นนี้แล้วกันนะ เพราะว่ายังไงถ้าซื้อลักบี้แล้วสองคนนี้ก็สามารถพุ่งตามได้อย่างเร็วจีเลย ยังไงซื้อลักบี้มาแล้วพวกเขาก็พุ่งตามได้อยู่ดี ฉันซื้อเป็นปั่นไวมาดีกว่า ยังไงแล้วภารกิจจะได้สำเร็จขึ้น ตอนนี้ฉันไม่ได้เอาขวามานะก็เลยจำเป็นที่จะต้องรีบทำเกมสักหน่อย ถ้าเกมช้าแล้วก็ฉันอาจจะมีชีวิตที่ เป็นศพไปแล้วก็ได้ ฉันไม่อยากเป็นหมอที่อยู่ในร่างศพหรอกนะ นี่แม่สาวร่างทรง ฉันช่วยเธอแล้วรอบหน้าก็อย่าลืมมาคู่กับฉันด้วยนะ ฉันรีบไปปั่นไฟดีกว่า ถึงแม้ว่าจะต้องจับกลุ่มก็เถอะ แต่ดูเหมือนว่าคู่ของพวกเราจะโดนกำจัดไปทีละคนแล้ว เดี๋ยวนะ ผู้เล่นตอนนั้นมันถูกกำจัดตั้งแต่เมื่อไหร่กันละเนี่ย
ผู้เล่น 005 ผู้เล่น 006 ถูกกำจัด
นี่มันบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย ฉันอยากออกจากเกมนี้เต็มทีแล้ว อะไรกันล่ะ นั่นมีคนขอความช่วยเหลือ ดูเหมือนว่าไม่มีใครช่วยฉันปั่นเลยในตอนนี้ นี่แม่สาวนักข่าวตรงนั้นน่ะ
ผู้เล่น 008 ถูกกำจัด
หยุดซื้อของแล้วที่ทำภารกิจกันได้แล้ว อยากจะออกไปจากที่นี่ไม่ใช่หรือไง เฮ้ย เริ่มเหลือน้อยไปทีละคนแล้ว ฉันจะโดนกำจัดด้วยไหมเนี่ย ตอนนี้เงินหยุดขึ้นขึ้นลงลงร้านขายของได้แล้วค่ะแม่สาวน้อย เธอควรรีบทำ quest ให้เสร็จแล้วออกจากที่นี่นะคะ เอาล่ะตรงนี้เครื่องเสียงดังมากเลย โอ้มีคนปั่นไว้ตรงนี้เยอะเลยสินะ แรกๆต้องจับกลุ่มกัน3คน ตอนนี้แทบจะถูกกำจัดกันไปหมดแล้วสินะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะให้จับกลุ่มแค่1คนก็พอแล้วล่ะ ไม่งั้นนี่ไม่ได้ออกจากที่นี่แน่ๆ ฉันไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาพกขวามาไหม แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ เอาล่ะ มีใครล้มบอกกันด้วยนะ ฉันไม่มีข้อความที่ส่งบอกเลยนะ เอาเป็นว่าเครื่องเตรียมพร้อมกันแล้วกัน ยังไงนะเรียบร้อยไม่มีขวา ถ้าอย่างนั้นก็ฉันช่วยเธอได้แค่นี้แหละนะ ผู้เล่นคนอื่นๆจะถูกกำจัดอีกเมื่อไหร่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าฉันจะรีบไปที่ประตูนั้น แต่ทำไมเสียงมันดังจังเลย เฮ้ย ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะไปประตูดีไหม ถ้าประตูนั้นปลอดภัยฉันก็อาจจะไป แต่ตรงนี้เสียงหัวใจมันดังมากเลย ฉันเข้าไปแล้วอาจจะไม่รอดกลับมาก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าที่นี่จะปลอดภัยแล้วสินะ เสียงไปแล้วโอเค ถ้างั้นฉันจะไปที่ประตูละ มีผู้เล่นที่กำลังจะถูกกำจัดอีก โอ้โห ผู้คุมที่นี่มันโหดชะมัดเลย ฉันมีเงินอยู่ 15,000 ไม่สิ 11,500 ก็พอได้อยู่แล้วนะ ออกไปก็มีชีวิตที่ดีเลยล่ะ รีบออกจากที่นี่ดีกว่า หวังว่าผู้เล่นคนอื่นๆจะรอดไปในรอบต่อไปด้วยล่ะนะ ไม่นะ มีคนกำลังจะถูกกำจัดอีกคนแล้วเหรอเนี่ยไม่นะ ระหว่างนี้ฉันต้องเห็นเพื่อนฉันตายไปทีละคนอย่างนั้นเหรอ เร็วๆสิ เร็วๆสิ ประตูที่นี่มันเปิดช้านักหรือไง ไม่เห็นเหมือนกับประตูเลื่อนที่โรงพยาบาลเลยนะ
ผู้เล่น 004 ถูกกำจัด
อะไรกันล่ะเนี่ย นี่ที่มากับฉันไม่มีใครเหลือรอดเลยสักคนเลยหรือไง เอาเป็นว่ารีบๆออกไปจากที่นี่เร็วๆเข้าเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ไปก่อนนะ ถ้างั้นก็ลาก่อน ฉันจะไปดูว่าทุกๆคนจะออกมาจากที่นี่ได้หรือเปล่านะ โอ้โห แม่สาวนักข่าวคนนี้จะออกไม่ได้แล้วงั้นสินะ เร็วๆเข้า รีบๆไปกันเร็วๆ ก่อนที่พวกเธอจะไม่รอดกัน
ผู้เล่น 001 ถูกกำจัด
บ้าเอ้ย คุณนักปรุงน้ำหอม เร็วๆเข้ารีบออกจากที่นี่มันก็จะรู้หลุมนะ ไม่นะ
ผู้เล่น 003 ถูกกำจัด
สรุปแล้วนี่ฉันรอดมาได้แค่คนเดียวเหรอเนี่ย
현시자가 크리스마스 이브.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어. 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.